อ่าไปช่วยไปช่วยเร็ว อ่ะ
นี่มันไปเลยเป็นไรเนี่ย
ช่วยเลย อ่ะช่วยดึงช่วยดึงช่วยดึง <laughs> อ่ะช่วยเร็วช่วยเร็วช่วยดึงเร็ว
เร็วเร็วฝนตกลูก มึงมึงขันนี่เอียงตรงนี้หน่อยตูดมาถูกไหม
เกิดมาเล่นก็มันแล้วนะ
มึงขันแล้วเหรอ มึงอะไรขันวะไม่คล้องง่ายจังไอ้เหี้ย
เท็ดดี้มันสงสัยอยากช่วยเหรอ
นั่นจะเรื่องอะไรแม่เมื่อกี้
ฮะ อยากช่วยเหรอ
ขันแน่นลูกขันแน่น
ฮะ จะปีนเสาอะลูกเหรอ
ปีหน้าอีกหน่อย
หนูอยากปีนเสา
ใช่ไหม
Teddy อยากปีนเสา
เอออ่ะใช่ไหม
ฝนก็จะตก ฝนก็จะตกเอา
เอาหน้าไปอีกตีสี่ยามหน่อยนึง ตีสี่ยามอีกครับ
พีซี
สงสัยไปหมดอะเนี่ยเนาะ สงสัยไปหมดอะไรวะวุ่นวายอะไรกันเนาะ ฮะ ทำอะไรกันครับ ทำอะไรกันครับ หนูหน่อยไปเดินดูน่ะเดินเดินเดินดูเดินดูสำรวจให้แม่ดิทำอะไรกันครับ นักสำรวจนะทำอะไรกันครับ
พ่อมา
ไปไหนครับ
ขอพักมา
ไปไหนไปไหน
เดี๋ยวพักมาลงหมู
นู่นไปช่วยนู่นไปช่วยนู่นช่วยเลยเดี๋ยวหนูช่วยดึงสายนะ นะเดี๋ยวดึงสายให้นะ
อีก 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 อ๋อแล้วลูก
หมาจากปีนต้นเสาละว่าเอาเอาช่วยเร็วช่วยเร็ว
ลูกไปหน่อยลูกไปหน่อยลูกไปหน่อยเออแล้วเลย น่าจะเพื่อนนะ
เออ
จะขึ้นต้นเสาอะ ทำอะไรกันนะ
ตอนส่งให้พี่ยังตัวเล็กอยู่เลย มาเจอตัวจริงตัวเมื่อเริ่ม
<laughs>
มีเสือฝรั่งตัว
เขาเป็นหนุ่มแล้วครับ หนูเป็นหนุ่มแล้วลุงแอดก็ได้ หนูเป็นหนุ่มแล้ว ตอนนั้นมาใหม่ๆหนูแค่กี่เดือนเอง ตอนนี้หนูสี่เดือนแล้วนะ อะไรจะกระโดดเด้อ
ไปตัดบ้านมาเหรอ เดี๋ยวไม่ได้นี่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 ลูกหมูใส่ใบตัดไปบ้านเลยนะ
อยากว่ายน้ำเหรอ Teddy เหรออยากว่ายเหรอ ฮะสงสัยอยู่ตั้งนานน่ะเนาะตรงนี้คืออะไรใช่ไหมเขาชอบมาส่องกบตรงนี้ไง ก็เลยสงสัยเอ้ยนี่คือสระว่ายน้ำหนูหรือเปล่าเนี่ย สงสัยอ่ะ แน่แน่แน่ไม่ไปนะลูกนะไม่ไปนะ มาเร็วเร็วมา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 เร็ว เร็ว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 มาลูกมา มาเร็วมาเร็วเผลอไม่ได้นะเนี่ย วิ่งเข้าไปข้างในนู่นนะเพื่อนเขาอยู่ข้างในนั่นน่ะ เออ สงสัยตั้งนานแหละตรงเนี้ยอยากอยากรู้ว่ามันคืออะไรอะนะ เฮ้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  Teddy Teddy ไม่ลงนะลูกไม่ลงนะ no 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 Teddy Teddy come here come on Teddy เอาไปนะไปนะ สงสัยอะแหละหมาก็ออกมาจากตรงนี้มาแล้วลูกเร็ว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  เดี๋ยวแม่แกล้งเลยปุ้งปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้งปุ้ง
ล่างล่างตรงหน้า
ปุ้งปุ้ง ไม่กลัวอีก ไม่กลัวอีกเอาไปเลยไปเลย เอ๊ะน่ะเห็นไหม เห็นไหมอะไรเห็นไหม นั่นไงแม่บอกแล้วอย่าไปมาเร็วมาเร็วมาเร็ว come on <laughs> โดนอะไรก็ไม่รู้ เออวิ่งกลับแทบไม่ทันเป็นไงล่ะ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 บอกแล้วอย่าไป
ระวังเหยียบคอแตกลูก
เออบอกแล้วอย่าไป เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ก็ของห้ามแล้วพอน่ะ มีฟังป่ะ
หืม
จิ้งจกตายน่ะแค่เราลงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาของเขียนที่ไปไปนะ
no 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 stop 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 stop
ระวังเขาหาที่ไฟมันเขีย จิ้งจกตาย
<laughs>